ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่านชะตาชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เตรียมตัวแล้วหรือยังสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน แต่สิ่งต่างๆด้วยเส้นวิ่งมาบรรจบมันธรรมดาซะที่ไหนล่ะ ครับผมสายลายมือกากบาทอย่างเรากลุ่มกากบาท X ตรงกลางหัวใจใครไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกครับกลุ่มเขาเรียกว่าสายลายมือกากบาทเส้นวิ่งมาบรรจบมันเจ้าเล่ห์นะครับผมมันเจ้าเล่ห์นะครับ ผมนี่คือดวงชะตาของท่านนี่มันคือตัวท่าน นะครับผมความเจ้าเล่ห์เล่ห์กลเล่ห์เพทุบายมันเกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับจะเรียกว่าข้อห้ามมันก็ใช่นะครับผมอย่าไปลองดีกับเขาเลยนะครับเซนส์สัมผัสสื่อสัมผัสพิเศษสำหรับสายลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจสัมผัสรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า สื่อ sixth sense เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำรู้สึกเบี้ยดินนะครับผมเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่ว่ามันทำอะไรสายลายมือกากบาทอย่างเราไม่ได้เพราะว่าสายลายมือกากบาทอย่างเราเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบายนะครับผมมันเป็นเรื่องปกตินะท่านจะไปมองว่าโอ้เป็นคนเจ้าเล่ห์คบไม่ได้คนแบบนี้คบไม่ได้นะครับผมไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นในลักษณะที่เข้ามาเกี่ยวกับสื่อลึกลับและภาวะจิตใจของท่านมันสำคัญเป็นอย่างมากไม่งั้นเขาจะมีคาถาต่างๆที่เรียกตัวเข้ามาเพื่อให้เกิดความฮึกเหิมหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นคาถาเสือนมัสสิตวาอิสีสีสีโลกันทางลงตังอิสีปนาคาตาวามิตังอิสีสีสีเวสะนะครับผมไม่ให้มันฮึกสึกก็ฮึกเหิม รู้สึกมีอำนาจรู้สึกวาสนาแต่บอกได้เลยว่าข้อนี้สำคัญ นะครับผมสำหรับสายลายมือกากบาทก็คือสายลายมือกากบาทเจ้าเล่ห์ นะครับผมเจ้าเล่ห์แม้กระทั่งอะไรกับผี นะครับผมแม้กระทั่งกับผีนะครับผมกับผียังไม่กลัวนะครับผมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันแต่ว่าจะเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับสายลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจเขาเรียกว่าหลอกล่อผีถึงขั้นจะขอรางวัลที่หนึ่ง นะครับผมรางวัลที่หนึ่งเกิดขึ้นในดวงชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์รับทรัพย์รวยโชคจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามีการต่อรองท่านเคยเจอหรือไม่ดวงชะตาที่สามารถต่อรองกับสิ่งเหล่านี้หากข้าพเจ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ นะผมเป็นอย่างนี้สารพัดสารเพว่าข้าพเจ้าเป็นแล้วนะ ให้ข้าพเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะข้าพเจ้าจะให้อย่างนู้นให้อย่างนี้ให้อย่างนั้นข้าพเจ้าจะเป็นคนดีถวาย มันเกิดการล่อเกิดขึ้น นะครับมันเกิดการล่อเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์เพทุบายอย่างสายลายมือกากบาทเอกตรงกับหัวใจก็คืออะไรท่านลองอ่านคอมเมนต์ดูดีๆเยอะแยะมากมายกับผู้คนที่อยู่ในกลุ่มสายลายมือกากบาทเอกตรงกับหัวใจเขาสุดยอดแห่งความเจ้าเล่ห์ กลุ่มของเรามันเจ้าเล่ห์ ครับผมกลุ่มของเรามันเจ้าเล่ห์เพราะว่าเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์อยู่ในเรือนชะตาของเขาอยู่แล้วสายลายมือกากบาทเอ็กตรงกับหัวใจครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเข้ามา มันก็ต้องเข้ามาท้าทาย ครับผมสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่เรื่องราวลึกลับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาทำให้มองไม่เห็นใครสนล่ะครับผมเราสนอย่างเดียวว่าเราจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานะครับจึงมีการหลอกล่อข้อนี้เป็นข้อห้ามนะครับผมแต่ว่าก็ห้ามสำหรับคนที่ไม่ธรรมดาไม่ได้เขาเรียกว่าฟ้ายังเหนือฟ้าฟ้ายังมีคนที่เหนือกว่าครับผมสายลายมือกากบาทบอกได้เลยว่าส่วนมากจะบอกว่าข้าพเจ้ายอมแล้ว นะครับท่านลองสังเกตในคอมเมนต์ดีๆนะนี่คือกลุ่มของเราเลยนะ ครับท่านข้าพเจ้ายอมแล้ว ข้าพเจ้ายอมให้ท่านรวยแล้ว นะครับเขารู้นะครับกลุ่มของเราสายลายมือกากบาทเอ็กตรงกับหัวใจที่คอมเมนต์มาแต่ละคนเนี่ยรู้ว่าเทคนิคต่างๆท่านรู้อยู่แล้วว่าผ่านอะไรมาบ้างในชีวิตเนี่ย ว่าจะทำยังไงให้ดวงชะตาเปิดทำยังไงให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทำยังไงให้มันเกิดโชคลาภก็ล้วนแล้วมาจากเทวดานางฟ้าทั้งนั้นมาจากภูตผีทั้งนั้นที่จะโดนบันดาลให้แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่อของฆราวาสไอหัวดำ นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับต้องโปรดใช้วิจารณญาณสำหรับไอหัวดำไอหัวดำมันต้องการโชคลาภ มันต้องการบารมีมันต้องการวาสนาเพราะฉะนั้นนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าท่านฟังแล้วถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่สายธรรมะเหมือนหมอซันปกติท่านกดข้ามได้เลยแต่ว่าพอคลิปนี้เราพูดถึงเลขเสี่ยงนำโชค เลขอำนาจบารมีวาสนา ข้าพเจ้าจะรวย ข้าพเจ้าจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ข้าพเจ้าจะเป็นอภิมหาเศรษฐีเพราะฉะนั้นท่านถ้าท่านจะไปสายธรรมะ คลิปนี้ไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ได้มาสอนเรื่องพวกนั้นนะผมคลิปนี้จะเน้นทางด้านเรื่องราวของคนลายมือกากบาทที่มีเล่ห์เหลี่ยมนั่นเอง เล่ห์เหลี่ยมข้อห้ามนะครับผมสำหรับสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจอย่าไปหลอกผี ครับผมอย่าไปหลอกผีแต่ว่า มันห้ามกันไม่ได้เพราะว่าความเจ้าเล่ห์มันปากมันก็พูดว่าห้ามนั่นแหละ <laughs> ปากมันก็พูดว่าห้ามนั่นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นการล่อหลอกของสายมูเตลู นะครับการล่อหลอกของสายมูเตลูมันเกิดขึ้นในดวงชะตานะครับท่านต้องเข้าใจนะหลักของพวกนี้มันต้องการล่อหลอก ครับหลอกให้เขาช่วย ก็เหมือนกับท่านหลอกใครบางคน <laughs> ให้เขารักอะประมาณนั้น แต่ว่านี่คือสายละมือกากบาท นะครับหลอกเทพเทวดาฟ้าดิน ครับไม่เรื่องล้อเล่นนะครับไม่ใช่นะครับ ลองอ่านคอมเมนต์ดูดีๆครับกลุ่มของเราแต่ละคนแสบๆทั้งนั้น นะครับลองอ่านคอมเมนต์ดูดีๆนะครับบางคนไม่สาธุข้าพเจ้ายอมรับแล้ว ข้าพเจ้าขอความร่ำรวยแล้ว มันเป็นการอธิษฐานจิต มันเป็นการพูดบอกกล่าวมันเป็นการพูดถึงเรื่องราวต่างๆว่าข้าพเจ้า จะให้ท่านเปิดรับและให้ท่านบอกดวงทำนายดวงข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าเป็นดวงเศรษฐี นะครับ จะพูดว่าเป็นข้อห้ามมันก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ท่านร่ำรวยครับ นะครับตามหลักของศาสตร์หลักของสายมูเตลูไสยศาสตร์ นะครับมันเป็นการหลอกล่อ นะครับหลอกล่อให้เทพเทวดาภูตผีปีศาจ มาโดนบันดาลโดนจิตโดนใจโดนให้ท่านร่ำรวยมันแปลกมากนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะรวย ท่านจงอธิษฐานจิตในคอมเมนต์ช่องหมอซันก็ได้ครับ พิมพ์เลยนะครับผมโชคชะตาข้าพเจ้ายอมรับแล้วมันแปลกมากนะเรื่องพวกนี้ มันเป็นเรื่องที่นะครับผมแต่ว่าหมอซันให้ใช้คำว่าไม่เชื่อ นะครับไม่ใช้คำว่าไม่เชื่อแต่ว่าเราจะพูดเฉพาะตอนในคลิปแต่พอใช้เวลาปกติท่านต้องบอกว่าไม่จริงไม่เชื่อไม่รู้ไม่เห็น ไม่มีจริงไม่จูนติดไงล่ะ นะครับผมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมยังไม่ได้เข้ามากลุ่มของเราแรกๆนะผมยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มของเราแรกๆเพราะฉะนั้นท่านอย่าเพิ่งจูนติดเด็ดขาดการที่จูนติดท่านจะมีอาการต่างๆอย่างเช่นโรคภัยไข้เจ็บที่สามารถเข้ามาสื่อถึงท่าน บางคนเขาเรียกว่ากรรมตามทัน นะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่เจ้าเล่ห์อย่างสายลายมือกาบาลเนี่ยเขาจะใช้เรียกทักษะเทคนิค ในการหลบหลีกเขาเรียกว่าหลบหลีกหนีกรรม ไม่ให้กรรมตามทันแต่ข้าพเจ้าเจ้าเล่ห์จงที่จะเอาหวยมาเป็นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองกลุ่มของเราอยู่ให้เป็นระแวดระวังจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านข้าพเจ้าจะรวยรวย ครับผมมันมีความเจ้าเล่ห์อยู่ครับผมเจ้าเล่ห์เพทุบายนะครับหมายเปรียบถึงเหมือนอาจารย์สิงแสอาจารย์ฮวงจุ้ยต่างๆเขามีการที่จะเปรียบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์เพทุบายการเจ้าเล่ห์ใน หลักไสยศาสตร์ นะครับไม่เกี่ยวข้องกับคาถาใดทั้งสิ้นนะครับเกี่ยวข้องกับการวางตัวและพูดคุย ต่อรองกับมัน นะครับแต่มันในที่นี้คือเทวดานะครับ บางคนอาจจะบอกเลอะเทอะแล้วหมอซัน ไม่มีจริงอะเทวดา อย่างนี้ท่านเป็นผู้น่าสงสารครับ นะครับท่านเป็นผู้น่าสงสารทันทีถ้าท่านไม่เจอเทวดา นะครับเทวดาอยู่กับเราตั้งแต่เด็กอยู่แล้วสังเกตจากความฝันของท่านให้ดีเขาอยู่กับเราเขานั่งมองเราอยู่ตลอดเวลา เทวดาแม่ซื้อแม่ทูลหัวอยู่กับท่านตั้งแต่เด็กยันโตจนอายุจับซาหวย อาจารย์สิงแสพูด จับซานี่จับซาหวยอีจะเจ้าฉุกคือ อาจารย์พูด จะเจ้าคือ นะผมเจ้าจะคือเลือดจะชี้ช่ำ <laughs> อาจารย์พูดนะผมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันสำคัญไม่ได้เรื่องล้อเล่นนะผมเขาถึงเวลาเขาก็จะไป นะผมแต่ว่าสายมูเตลูอย่างเราอ่ะไม่ให้เขาไป เขาไปไม่ได้ เขาไปแล้วดวงเราร่วง ครับดวงชะตาตกต่ำเบี้ยดินในลักษณะเขาเรียกว่าดวงชง นะตกต่ำเบี้ยดินสิ่งต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านน้ำตาร่วงไหลนะครับร้องไห้กระวนกระวายแน่นอน มาอะไรบ้าง อกหักรักคุด แฟนทิ้ง เฮ้ย แฟนทิ้งเลยเหรอ ทิ้งเลยครับ ทำไมถึงทิ้ง มันมีเหตุผล นะผมอย่ามาพูดเลอะเทอะ มันจะทิ้งได้ไง ตามสไตล์ดวงชะตาของสายมูเตลู นะครับถ้าดวงท่านตกทุกอย่าง นะครับเทวดาไม่อยู่ด้วยนั่นคือดวงตกนะครับ เทวดาตามติด หลักตามสายลายมือกากบาทเอกตรงกับใจดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรวยรวยรวย นะครับผมแต่ถ้าเทวดาไปแล้วล่ะ ชิปสิครับ <laughs> ชิปตามด้วยหออายอนะครับผมชิป หออายอ เรียบร้อยโรงเรียนจีนเพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทเขาจึงมีการหลบหลีก นะครับผมหลบหลีกซ่อนเร้นไม่ให้กรรมตามทัน นะครับผมสิ่งเหล่านี้จะตามท่านไม่ทันถ้าท่านเป็นผู้ที่มีความเจ้าเล่ห์เพทุบายเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตา นะครับผมและเกี่ยวกับเรื่องหลักถูกรางวัลที่หนึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับผมข้าพเจ้าไม่มีทางถูก แน่ใจเลย แน่ใจเลย นะครับแน่ใจหรือสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่อของหลักไสยศาสตร์มาตั้งนานมาอยู่แล้ว นะครับว่าการมองเห็นเลขเป็นล่วงหน้าเนี่ยเกิดขึ้นตามที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดเยอะแยะมากมาย แน่ใจหรือ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านก็สามารถที่จะเป็นเดอะวันได้จะร่ำรวยได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้ไปทำมาหากิน กลุ่มของเราไม่ได้แนะนำให้เรื่องไปทำมาหากิน แนะนำเรื่องพวกนี้ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเคล็ดลับจึงมีการต่อรองกับเทวดาขึ้นมานะผมสังเกตอยู่ในกลุ่มของเราดีๆมีคนชอบคอมเมนต์หมอซันก็จะไล่อ่านเรื่อยแต่ว่าไม่ตอบนะพวกนี้เขาไม่ตอบกัน นะครับแต่ว่าเขาจะมีคนบอกข้าพเจ้ายอมรับแล้ว ข้าพเจ้านะครับยอมรับในสิ่งที่คุณทำนายแล้วนะครับเพื่อจะได้เปิดให้ดวงชะตาข้าพเจ้าเปิด นะครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆเพื่อเป็นการต่อรอง นะครับอันนี้เป็นความเชื่อ นะครับความต่อรองแต่ว่าความต่อรองในตรงเนี้ย มันทำให้เกิดภาวะที่มีเงินมีทอง แปลกมากนะครับผมท่านลองสังเกตดูนะครับผมมันมีอุปสรรคที่กีดกั้นเขาเรียกว่าเมฆหมอกลงมากดทับลงมานะครับตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วนะเนี่ยอันนี้มันฟังดูแล้วมันไม่มีหลักฐานนะมันไม่มีหลักฐานแต่ว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่เมฆหมอกที่มันกดทับลงมาเพียงแค่ท่านเปิดดวงชะตาปัดอุปสรรคทิ้งด้วยคาถา พระปัจเจกพระพุทธเจ้า นะครับอันนี้วนมาธรรมะแล้ว ครับผมแต่ว่าเรา ไม่ใช่ธรรมะเพราะเราไม่ได้หัวโลน <laughs> เราไม่ได้โกนหัวครับผมเราไม่ใช่พระครับผมเราเป็นหลักไสยศาสตร์นะครับผมเป็นความเชื่อของเรา นะครับที่เราจะเปิดดวงชะตาเราให้สิ่งเหล่านี้มันตามเราไม่ทันครับท่าน ครับให้สิ่งเหล่านี้มันไม่ตามเราไม่ทันเพราะเรายังมีอะไร ยังมีกิเลสอีกเยอะ <laughs> นะครับยังเห็นสาวๆแล้ว ทนไม่ไหวแล้วโอ้ย เลือดกำเดาพุ่งปื๊ด ใครเป็นเหมือนหมอซันบ้างเลือดกำเดาพุ่งปื๊ดมาสิครับ <laughs> ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ท่านจะต้องรู้แล้วก็ต้องปรับแปรเปลี่ยนจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ต้องอยู่เป็นปิดวาจา นะครับเลขหลุดเลขลอยมีจริงนะครับเลขหลุดเลขลอยมีจริงที่จะทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดินไม่มีข้าวจะกิน นะครับ เลขหลุดเลขลอยก็อย่าเล่นสิวะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมมันเป็นโอกาสที่ทำให้ท่านมีความสุขได้ คนลายมือกาบาทเอ็กตรงเอาหัวใจมันก็หาจังหวะไง จังหวะในที่นี้ไม่ใช่ไปนะครับผมไปทำให้มันสิ่งไม่ดีมันเกิดขึ้นไม่ผิดศีลกาเมสุมิชาจาราเวหรือว่านะครับผม เล่นการมนันหรือว่าไม่ใช่ ครับผมแต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่ความสุขเล็กๆน้อยๆหาจังหวะให้เราร่ำรวยไง ครับผมหาจังหวะให้เราร่ำรวยเพราะฉะนั้นข้อห้ามอย่างแรกอย่าโกหกเทวดา นะครับอย่าโกหกเทวดาต้องคือไม่ใช่โกหกเราท้าทายแล้วเราต้องให้เขาจริง วาจาสิทธิ์นะครับท่าน นะครับผมครับสายมูเตลูท่านอาจจะยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ไปอ่านในคอมเมนต์หมอซันก็ค่อยไล่ดูจะมีบุคคลที่ในลักษณะแบบนี้เข้าใจในหลักตรงนี้จริงๆนะครับผมครับเพราะว่าในกลุ่มไสยศาสตร์มันไม่ได้แปลว่าหมอซันรู้คนเดียวเขารู้กันอยู่แล้วเว้ย เขารู้กันอยู่แล้ว ว่าคือการหลอกเทวดามันมีจริง นะครับคือหลอกสิ่งต่างๆบอกว่าข้าพเจ้าจะมอบสิ่งนี้ให้ ข้าพเจ้าจะแลกด้วยคุณงามความดีเว้ย ข้าพเจ้าจะให้สิ่งนี้กับคุณ คุณโอเคไหม นะครับแต่สุดท้ายมันไม่ให้มันก็ชิบหายกันทุกคน ชิบหออายอครับผมมันไม่ได้ไงครับผมเพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าข้อห้ามที่จะนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับจะมีโชคลาภอย่าหยุด นะครับอย่าหยุดให้ นะครับผมคือการตกลงกันเอาไว้แล้วนะครับผมในการตกลงนั้นนะครับมันเป็นการตั้งจิตที่ยอมรับนะครับยอมรับว่าข้าพเจ้า มอบสิ่งนี้แล้วข้าพเจ้าจะเป็นคนดีถวายแก่ท่าน นะครับแต่ว่าถ้าท่านไปคุยกับพระไม่ได้ ท่านคุยกับพระไม่ได้ครับผมอันนี้มันเป็นไอหัวดำ ครับผมไอหัวดำมานั่งคุยกันเราเกี่ยวกับเรื่องสายมูเตลู นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับผมเราบอกกับเขาแล้วคำไหนเป็นคำนั้นนะครับผมก็เกิดขึ้นกับอะไรครับผมอย่างเช่น นะครับผมการไหว้องค์ทีกง เขาเพื่อเปิดดวงชะตา นะครับผมการไหว้องค์ทีกงเพื่อเปิดดวงชะตานะครับผมองค์ทีกงคือเทพเจ้าฟ้าดินคนจีนเขาเชื่อกัน ไหว้แล้วบุญวาสนาเองจะได้มีกับเขาบ้าง ไม่ใช่แม่ง จนชิปอ๋ออายอเลยนะผมมันจนอะไรขนาดนั้นนะผมมันไม่มีดวงเปิดกับเขาบ้างเลยเหรอในชีวิตนี้ไหมขายแต่ข้าวต้มมัด ในชีวิตนี้ไม่ได้บอกว่าขายข้าวต้มมัดไม่รวย แค่เปรียบกับบางคนที่มันชอบพูดถึงกับหมอซัน นะผม ในชีวิตนี้ ทำแต่อย่างเงี้ยไม่เคยมีรวยกับเขาบ้างเลยเหรอวะ ไม่เคยมีโชคลาภไม่มีโอกาสทองกับเขาบ้างเลยเหรอ นะผมไม่มีเลยเหรอ ไม่มีอ่ะ ให้ทำยังไงอ่ะ ครับผมสิงแสเขาจะบอกว่าอะไรรู้ไหมครับสิงแสบอกลื้อ ไปไหว้องค์ทีกง นะครับลื้อ ไปไหว้องค์ทีกง เขาจะบอกแค่นี้ เขาบอกไปไหว้ เองจะไหว้หรือไม่ไหว้ก็เรื่องของเองเพราะอะไรเขาจะไม่ยุ่งกับดวงชะตาของท่านไง ครับผมเขาจะไม่ยุ่งกับดวงชะตาของท่านไม่ว่าง เรื่องอะไรไหว้แล้วยังไง ไหว้รวยก็เรื่องของมึง <laughs> มันก็ไปมาสนใจเราอยู่แล้วก็บอกไม่แค่นั้นแต่มาเพลินเราเป็นเขาเป็นสิงแสเขามาถามสิงแสสิงแสไปไหว้ทีกงเนี่ยอยากรวยไปไหว้ทีกงเนี่ย นะครับผมสายมูเตลูกลุ่มลายมือกาบาทอยากถูกรางวัลที่หนึ่ง ไปต่อรองเทวดาดิ นะผมบอกชาตินี้ผมไม่เคยเลยงวดหนึ่งก็ไม่มี โคตรดวงโคตรซวยเลย นะผม ไม่เคยมีเลยไม่เคยมีเลย ไม่เคยถูกกับเขาเลย ใช่คนอื่นเขาถูกเอาเองก็ไม่ถูก <laughs> เองมันจน เองไม่ถูกไม่ใช่มันไม่ได้ต่างอะไรต่างกันตรงที่วาสนาเองไม่ได้เบิก ครับผมอันนี้เป็นความเชื่อนะเราบอกเบิกอะไรเราเบิกไม่เชื่อไปฟังหลวงปู่ ครับผมแต่ว่าเราพูดอยู่ในกลุ่มฆราวาสครับผมกลุ่มไอ้นี่ไอ้หัวดำนะเราก็คุยกันแบบนี้นะกลุ่มสายลายมือกาบาทเอกตรงกับใจท่านอยากรวย ง่ายครับ ท่านขอองค์ทีกง ครับผมซึ่งสายพูดเหมือนกันหมดทุกคน บอกไอ้หรือไปไหว้องค์ทีกงเพราะองค์ทีกงนะครับผมจะขออะไรอย่างเช่นอะไรท่านเป็นพนักงานเงินเดือนมาตลอดชีวิต หนูอ่ะ เป็นสาวโรงงาน เงินเดือนนิดเดียว 40,000 เอง <laughs> เดี๋ยวนี้สาวโรงงานเงินเดือน 40,000 <laughs> ไม่เยอะ หนูเป็นสาวโรงงานเงินเดือนไม่เยอะ 40,000 บอกว่าโอ้ย เยอะกว่าหมอด้วย โอ้ 40,000 นะโอ้ ภาคข้ามได้ 200,000 <laughs> ไปทำงานที่บาร์ <laughs> ไม่ใช่ แล้วผม 40,000 หนูอยากเป็นเจ้าของโรงงานต้องทำไงหมอซัน หนูอยากเป็นเจ้าของโรงงาน ไปไหว้ทีกง ไปขอดวงชะตาจากเทพเจ้าฟ้าดิน ครับผมองค์เทวดาทั้งหลายถ้าเป็นคนไทยก็เทวดาไง ครับผมจึงมีคนในลักษณะที่เขาเรียกว่าไปต่อรองเยอะแยะมากมาย นะครับต่อรองเยอะแยะมากมายหากข้าพเจ้า ประสบความสำเร็จแล้วร่ำรวย ครับผมในเดือนนี้ระบุด้วยในเดือนนี้ในปีนี้ มียอดปกติได้เงินเดือนได้เดือนละ 40,000 ขอเป็น 400,000 ขอ10 เท่า ขอเป็น 400,000 หากประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้า จะ มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะของพวกนี้ไม่ใช่ขอกันฟรีๆนะขอไม่ได้ ทำไมต้องให้ แล้วผมมันมีข้อแลกเปลี่ยนไงทุกอย่างมีข้อแลกเปลี่ยนท่านอย่าคิดว่าท่านขอเจ้าแต่ว่าข้อแลกเปลี่ยนไม่มีข้อแลกเปลี่ยนไม่มีแล้วจะเอาอะไรไปอะไรอ่ะ ไปถึง ส้ม5 ผลก่อน บอกบางคนบอกไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องส้ม5 ผลเลย ไปถึงยังไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่เลย แล้วท่านจะได้เหรอ มันต้องมีของ มันไม่รู้เรียกอะไรอ่ะถ้าของกำนันเรียกอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ ครับผมของกำนันมันเป็นใต้โต๊ะป่ะ ของกำนันเตรียมไปก่อนไม่ใช่กำนันอ่ะ มันเป็นของที่บอกว่าฉันมาด้วยความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ มันเป็นวัฒนมันเป็นธรรมเนียม ครับผมมันเป็นธรรมเนียมเพราะฉะนั้น คนที่จะร่ำรวยมันต้องมีรู้หลักรู้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในหลักวิทยาศาสตร์ไอ้ไสยศาสตร์นะ นะครับในหลักไสยศาสตร์มันต้องรู้นะแล้วแต่ว่าในหลักโลกมนุษย์หมอซันไม่ทราบอยู่ไม่เป็นเหมือนกันนะครับผมอันนั้นทำไม่เป็นนะครับต้องให้อาเรามาทำเป็นชอบให้ของคนนะครับผมแต่ว่าตามหลักไสยศาสตร์ ต้องมี ไม่มีไม่ได้ บอกว่าโอ้โห มีแยกชนชั้นวรรณะด้วยเหรอ อาติมีแยกชนชั้นวรรณะมีสิครับ ในหลักไสยศาสตร์นะครับผมมีแยกชนชั้นวรรณะ นะครับผมไปถึงโอ้อากงเขาอยู่เป็นหมื่นหมื่นไปฟ้าดินเทพเจ้าฟ้าดินอยู่เป็นกับกับกี่กับร้อยกับพันกับ นะครับเทพเจ้า ครับผมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ครับผมไม่เชื่อถ้าไปถามหลวงพ่อก็ได้ ครับต้องมีธูปหนึ่งธูป9ดอก นะครับเทียม1เล่มต้อง1บาทด้วยนะไหว้ครูบาอาจารย์ต้องมีดอกไม้ นะไปถึงขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ใบเหล้าเหมือนกับที่เราเป็นลูกหลานไปบอกกล่าวลูกทุกข์อย่างนั้นลูกเป็นอย่างนั้นลูกเป็นอย่างนี้ หลวงพ่อช่วยลูกหน่อยได้ไหม มีธูปเทียนไป เดี๋ยวช่วย ถ้าไปตัวเปล่า ธูปก็ไม่มีเทียนก็ไม่มีบายศรีก็ไม่มี กลับไป ไม่เกี่ยวกับว่าท่านต้องการอะไรนะไม่เกี่ยวนะแต่นี่มันคือการเคารพ ตามหลัก ของ สิ่งที่มองไม่เห็น หรือว่าจิตใจ ครับผมผู้หลักผู้ใหญ่สำหรับสายมูเตลูนี่เรื่องใหญ่เลยนะบอกไว้ก่อนนะ บอกว่าไปถึงไม่มีส้มเนี่ย นะผมไม่มีธูปเทียนเนี่ย เราไปตัวเปล่าเนี่ยข้าพเจ้าไม่เป็นไรข้าพเจ้าไม่มีเงิน แต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆในกระเป๋ามีบาทหนึ่งอธิษฐานจิต เป็นเรื่องใหญ่เลยนะนี่คือความนอบน้อมไงเขาดูที่ความนอบน้อมแล้วผมจะไปเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในสิ่งที่มองไม่เห็น หลักไสยศาสตร์เรื่องใหญ่มาก นะครับผมท่านควรที่จะต้องปรับชะตาชีวิตทันที นะครับผมในเมื่อเจอเรื่องราวเหล่านี้นะครับผมข้อห้ามแน่นอน ห้ามพลาดพูดอะไรไปแล้ว ต้องรีบแก้ นะครับผมมีเอาคืนนะบอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อนสิ่งเหล่านี้มีเอาคืนนะครับผมมีเอาคืนเอาคืนอย่างเร็วด้วยนะครับผมบอกว่าถูกขอพระเจ้าขอถูกรางวัลที่หนึ่งเผอิญโชคชะตาของเรามาพอดี นะครับแต่มีอุปสรรค นะครับไม่ใช่เกี่ยวกับบุญกุศลวาสนาที่ท่านมอบให้นะบารมีท่านมีอยู่แล้วท่านมอบให้อยู่แล้วใช่แล้วแต่ว่ามันเกี่ยวกับดวงท่านด้วย พอดวงท่านมานะครับดวงชะตาวาสนาเข้ามานะครับผมอุปสรรคเข้ามานะครับ อุปสรรคมาท่านปัดให้ อันนี้เป็นความเชื่อ นะครับเชื่อมาจากไหน เชื่อมาจากอาจารย์หมอซัน <laughs> นะครับแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ นะครับเขาจะปัดอุปสรรคให้ โอมเนี่ยมัน ปัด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  นะครับหรือว่าใช้ฝ่ามือพลังอะไรของเขาอันนี้มันเป็นความเชื่อ นะครับผมแต่มันมีจริงๆพวกนี้มันมีจริงๆนะครับผมไม่งั้นท่านก็ไม่มีวิชาดิ วิชาที่ปัดเขาเรียกว่าปัดสิ่งอัปมงคลกันนะครับผมมันมีจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามานั่งหัวเราะผมมาเนี่ยมัน ครับผมอย่าหัวเราะแต่ว่าหมอซันพูดได้เพราะว่าอันนี้พูดไม่ตรงไงว่าพูดไม่เจาะไปตรงไอ้ตรงนั้นไม่ได้เราไม่ได้พูดถึงครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เราเคารพที่สุดใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ นะครับเขาก็ปัดออกไปพอปัดออกไปดวงชะตาเปิดทันที พอเปิดทันทีเปิดได้ก็ปิดได้นะโว้ย <laughs> เปิดได้ก็ปิดได้นะโว้ย ไอ้ตี หน้าเจ้าเล่ห์คิ้วกังฉิน <laughs> ไอ้คิ้วกังฉิน เปิดได้ก็ปิดได้นะโว้ย นะครับก็คือปัดออกไปไงครับผมปัดออกไปก็คือคาถาปาปัจเจต สัมปจิตฉามิที่หลวงปู่ฤาษีดำท่านว่าปัดอุปสรรคออกไป จะได้รวย ครับแต่ท่านก็พูด นะในคลิปแต่ละคลิปบอกรวยไม่มีใครเชื่อนะ บอกไม่เห็นผมก็สวนแล้วนะเนี่ยแต่ว่ามันคืออะไรครับ มันคือปัดอุปสรรคออกไปนั่นเองนะครับผมสิงแสก็ไม่ต่างกัน นะครับผมสิงแสก็เหมือน อาจารย์หมอปัดอุปสรรคออกไป นะครับผมเขาก็มีแส้ของเขา ไป ปัด นะครับ ปัดออกไป นะครับปัดออกไปก็คือปัดออกไปไง ปัดออกไปก็หมดพอหมดปุ๊บดวงมันเปิดเว้ย นะครับผม ดวงมันเปิด นะครับถ้าเป็นคนไทยทำไง คนไทยถ้าไม่จะไปเจอสิ่งเรื่องพวกเนี้ยไม่ใช่คนจีนอย่างเงี้ยไปเจอพวกนี้ ครับผมคนไทยเขาจะไปบวช พอบุญมาเยอะๆบุญมาเยอะๆ ก็พวกนี้ก็จะไปหมด อ้าวท่านลองเอาเงินให้เขาเนี่ยบุญคือเงินเอาเงินให้เขา เอาไปเลย100 ล้าน ครับผมถามซิว่าเขาจะยังมานั่งปัดอุปสรรคมาแกล้งท่านอยู่ป่ะ โอ้โหจะเป็นเรานี่เอาเงิน100 ล้านไปนู่นแล้วไปเที่ยวรอบโลกแล้ว ครับผมไปเที่ยวรอบโลกแล้วไปเที่ยวดาวอังคารแล้วครับผมไปซื้อเบนซ์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่นั่งนอนโรงแรม first class อยู่อังกฤษโอ้โห มีความสุขอะไรขนาดนั้นไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้ว ครับผมไปนู่นไปนั่นไปนี่แล้วไปเที่ยวทะเลแล้ว ครับผมครับดำน้ำเล่นแล้วดูปะการังแล้ว นะเขาไม่อยู่กับเราเพราะสิ่งเหล่านี้ มันกีดกั้นมันปัดอุปสรรคออกไป นะครับดวงก็เปิด นะครับเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอย่าพูดยาวไป นะครับอย่าพูดยาวไปนะครับ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินหมอซันย้ำก่อนคลิปหมอซันเหมือนนั่งพูดคุยกันนะครับผมเหมือนนั่งพูดคุยกันนะครับผมครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงเปิดแล้วเปิดได้ก็ปิดได้เพราะฉะนั้นอย่าผิดวาจา นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืม Super Thanks Super Sticker ครับผมให้ใครให้ติ๊บหมอซันนะครับไม่ต้องร่วมบุญ <laughs> ร่วมบุญส่วนบัญชีคนอื่นไปเลยไม่เกี่ยวหมอซันนะครับให้ติ๊บหมอซันครับผมให้ติ๊บหมอซันครับผมหมอซันจะได้ทำคลิปให้ท่านเรื่อยๆนะจ๊ะนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับสำคัญนะครับกดกระดิ่งนะไม่กดกระดิ่งหาช่องหมอซันไม่เจอนะครับช่องหมอซันไม่ใช่ช่องใหญ่ <laughs> ช่องเล็กกระจึ๋งเดียว นะผมหาช่องหมอซันไม่เจอนะจ๊ะนะครับ อย่าพิมพ์หาไม่เจอนะครับแล้วเปลี่ยนชื่อช่องด้วยนะครับผมนะครับ กดกระดิ่งเอาไว้นะจ๊ะเวลาคลิปใหม่มาจะได้กระเด้งไปสู่หน้าจอท่านท่านจะได้กดดูเลย นะครับผมแล้วให้ทิปหมอซันด้วยนะจ๊ะ ครับผมแล้วผมจะ ได้สนับสนุนกัลยาณมิตรนะครับร่วมบุญกันนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ